เจริญธรรมสำนึกดี พบกับ บอกเล่าข่าวบวรศาลีอโศก
ข่าวกิจกรรมวันบวร รวมพลังห้าสอหลังโรงครัว ถอนถั่ว ปลิดถั่ว ปลูกถั่ว เมื่อวันอังคารที่ สิบแปด และวันพุธที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันบวรครั้งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห่างหายกันไปหลายเดือน หลายๆคนเฝ้ารอ เริ่มงานกันตอนบ่ายๆ ชาวบวรศาลีอโศก นำโดยท่าน Samana Taidaow เหฏฐานักขัตโต สมณะ พระภิกษุ และชาวชุมชน ประชุมชุมชนชี้แจงกิจกรรมวันบวร รับสัมมาทิฏฐิ การทำงานคือการปฏิบัติธรรม ลงปฏิบัติงานร่วมแรงร่วมใจ ทำความสะอาดแปลงผักหลังโรงครัว ช่วงนี้ฝนตกเกือบทุกวัน ทำให้หญ้าหลังโรงครัวงามมากบริเวณแปลงผัก ช่วยกันถอนดาหญ้า ตัดแต่งกิ่งไม้ เก็บขนใบมะพร้าว หญ้าไปทำปุ๋ยหมัก ขุดต้นพุทธรักษานำไปปลูกใหม่ในแปลงผัก เนื่องจากฝนฉ่ำมาก ต้องหาไม้เหมาะสมมาปลูก เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดี ถอนถั่ว ปลิดถั่ว แปลงอาชอบ
วันบวรของเรา ซึ่งเป้าหมายก็มีแค่วันเดียว แต่เราก็เพิ่มอีกวันหนึ่งเป็นวันพุธ <laughs> แตกเป็นสองวัน ก็แบ่งเป็นสองทีมค่ะ ทีมนี้ถอนถั่วบิถั่วนะคะ ถ้าไม่บีมันก็จะงอก เพราะฝนตกชุกก็มันจะงอกค่ะ เพราะมันแก่ได้ที่แล้วนะคะ ก็ร่วมกันทั้งบวรเลยค่ะ
แต่ว่าพวกเราก็ร่วมมือร่วมใจกันดีนะคะ แปลงนี้ก็ถอนใช้เวลาไม่นานนะคะ แต่ว่าที่มันช้าเพราะว่าดินมันค่อนข้างเละแล้วก็เหนียวนะคะเวลาที่ถอนง่ายจริงแต่เวลาเราเดินเนี่ยมันจะติดเท้าทำให้เดินยากหน่อยนะคะ
ดาหญ้าพรวนดินด้วยรถโรตารี่เล็ก คลาดดินขุดหลุมหยอดถั่วแปลงป้าเพชร ด้วยการเห็นประโยชน์คุณค่าของการปลูกอยู่ปลูกกิน คนฉลาดสร้างอาหาร การเสียสละแรงงาน เวลา สานสามัคคี คือพลังขับเคลื่อนชุมชน
ทำให้เรามีมีไฟที่จะทำต่อไปนะคะถ้าทำคนเดียวมันก็ขี้เกียจไม่ไม่มีไฟไม่มีพลัง
อืม อืม
อันนี้รู้สึกว่ามีพลังดีอยาก
ใช่ใช่ใช่
อยากได้ทุกวันค่ะ
อ๋อ
ก็เห็นเขามากันอย่างนี้ก็อบอุ่นนะคะโอ้มากันพร้อมหน้าพร้อมตา อยู่วันๆปกติก็ไม่ค่อยเจอกันเท่าไหร่
คือแขนผมมันทำอะไรได้ไม่เหมือนแต่ก่อนครับแต่ว่า
อืม
ผมก็เริ่มทำใจได้แล้วครับ เริ่มทำใจ เริ่มยอมรับมันได้แล้ว ทั้งๆที่ตอนแรกผมก็เครียดเครียดมากครับ แต่วันนี้รู้สึกสนุกครับทำงานสนุก
อืม
ก็คือได้ปรับตัวครับ ปรับใจกับมัน ยอมรับมัน
แต่ก็มีความสุขนะฮะที่ได้ทำงานร่วมกันหลายๆคน
ทำงาน มีเหงื่อออกแดดเนี่ย <laughs> มีเหงื่อออกแดด ก็ถือว่าเป็น เป็นยายุวัฒนะเนาะ ยายุวัฒนะ ซึ่ง อยากได้ต้องมาทำเอง
เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อ หัวใจเราจะเกี่ยว ประสานกลมเกลียว
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ